นี้เคลียร์จะแกงคั่วสับปะรดหมูสามชั้นค่ะ มาดูแกงคั่วสับปะรดหมูสามชั้นเลยค่ะ หมูสามชั้น สับปะรด กะทิกล่อง พริกแกง น้ำปลา ผงชูรสค่ะ ตั้งกระทะใบเก่าค่ะ กะทิลงไปค่ะ โอ้โห พริกแกงลงไปค่ะ หมูสามชั้นลงไปค่ะ สับปะรดลงเลยค่ะ กะทิลงค่ะ เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรสน้ำตาลค่ะ ใส่ลงไป ใส่พริกเพื่อความสวยงามค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วสับปะรดสูตรเคลียร์เองค่ะ แกงคั่วสับปะรดหมูสามชั้น